สวัสดีครับปันปัญ Excel คลิปนี้นำเสนอวิธีสร้างปฏิทินปรับเปลี่ยนอัตโนมัติหรือ Dynamic Calendar ครับ หลายองค์กรต้องทำปฏิทินลักษณะแบบนี้ทุกปีนะครับ เนื่องจากว่าวันทำงานและวันหยุดของแต่ละองค์กรต่างกัน บางองค์กรทำงานสัปดาห์ละ ห้า วัน บางองค์กรทำงานสัปดาห์ละ หก วัน บางองค์กรหยุดวันอาทิตย์ บางองค์กรหยุดวันพฤหัสวันเสาร์นี้เป็นต้น วันหยุดตามประเพณีที่ประกาศก็ต่างกัน วันหยุดประจำสัปดาห์ต่างกันวันหยุดพิเศษของบริษัทก็ต่างกัน บางองค์กรกำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปีให้กับพนักงานลงในปฏิทินเลย บางองค์กรก็ให้สิทธิพนักงานในการเลือกวันหยุดพักผ่อนประจำปีโดยอิสระ หลายองค์กรจึงจำเป็นต้องทำปฏิทินลักษณะแบบนี้เพื่อใช้ภายในองค์กร เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ เริ่มจากให้ท่านเตรียมข้อมูลตามประกาศของแต่ละองค์กรนะครับ ว่าวันหยุดตามประเพณีแต่ละปีเนี่ยมีวันอะไรบ้าง ซึ่งปกติแล้วก็จะกำหนดไว้ที่ สิบสี่ วัน สิบห้า วันแล้วแต่กรณีทำตารางแบบนี้ว่ามีวันที่อะไรนะครับ วันหยุดภาษาไทยเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร แล้วก็ใส่รหัสสักนิดหนึ่งว่าเป็นวันหยุดประเภทไหน แนะนำสักเล็กน้อยสำหรับวิธีการกำหนดวันที่ดูจากระบบของคอมพิวเตอร์เรานะครับ ว่ากำหนดวิธีการระบุวันที่เป็นอย่างไร ในกรณีนี้กำหนดเป็นเดือนวันปีคริสตศักราช สามารถที่จะจัด format ตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นปีพุทธศักราชได้
แต่แนะนำให้คีย์ข้อมูลเป็นระบบเดียวกันกับที่เซตไว้ในคอมพิวเตอร์ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน
สำหรับวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ แต่ละแห่งมีวันหยุดไม่แตกต่างกัน ให้ทำตารางลักษณะแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราจะกำหนดวันไว้เลยนะครับ อย่างเช่น กรณีนี้เนี่ยเราใช้วันหยุดก็คือ หนึ่ง วันทำงานก็เป็นศูนย์สำหรับแต่ละแห่ง ถ้ามีการหยุดวันพฤหัสกับเสาร์ก็คีย์เป็นแบบนี้ หรือการหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คีย์เป็นแบบนี้ไป สำหรับตรงนี้เนื่องจากว่าเราจะทำปฏิทินให้เป็นอัตโนมัติที่สามารถเลือกได้ทั้งปีพุทธศักราชแล้วก็คริสตศักราช เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ทำตัวอย่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนการเปลี่ยนจากปีพุทธศักราชเป็นปีคริสตศักราชก็ใช้ ห้าร้อยสี่สิบสาม ไปลบออกก็จะได้ลักษณะแบบนี้ สำหรับวันหยุดตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้กำหนดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาใส่สูตรตรงนี้นิดนึงเพื่อเราจะใช้ให้ Excel ไปใช้ในการคำนวณสูตรอื่นๆต่อไป ลำดับของการกำหนดวันหยุดจะเป็นดังนี้นะครับ เราเรียงข้อมูลตามนี้เลย เราเรียงจากจันทร์แล้วก็เชื่อมต่อด้วยอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้รหัสเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะนำไปใช้ในสูตรการคำนวณหาจำนวนวันทำงานและวันหยุดต่อไป ทำแบบฟอร์มปฏิทินนี้ขึ้นมาครั้งเดียวแล้วใช้ได้ไปหลายๆปีเลยนะครับ ต่อไปให้ท่านสร้างแบบฟอร์มตามที่ท่านสะดวก มีลักษณะที่เป็นปฏิทินแบบนี้ ตรงนี้เป็นหัวตารางนะครับ ก็จะเป็นชื่อของปฏิทินเป็นปีที่เราจะทำการระบุปีของปฏิทิน แล้วก็วันหยุดประเภทต่างๆที่ท่านมีใส่สัญลักษณ์กำหนดไว้นิดนึง แล้วก็จำนวนวันทำงานสุทธิโลโก้อยู่ตรงนี้ ท่านสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสร้างแบบฟอร์มได้ตามที่ท่านสะดวก สำหรับตรงนี้เนี่ยในปฏิทินแต่ละเดือน ท่านทำเป็นตาราง เจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดแถว เจ็ด คอลัมน์สำหรับบางองค์กรที่ต้องการตัวเลขว่าเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของปีนะครับ สัปดาห์ที่เท่าไหร่ของเดือนก็เพิ่มคอลัมน์เข้าไป ขยายภาพให้เห็นชัดเจนสักนิดหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวเลือกว่าถ้ากรณีที่เป็นภาษาไทยแบบนี้ ข้อมูลข้างล่างทั้งหมดก็จะเป็นภาษาไทยไปด้วย แล้วปีก็จะเป็นปีพุทธศักราช ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ คือเปลี่ยนเป็นคำว่า calendar นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปีคริสตศักราช แล้วก็ข้างล่างทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หลังจากที่ท่านสร้างตรงนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าแต่ละช่องควรจะต้องใส่สูตรอย่างไร เราต้องการให้ตรงนี้สามารถเลือกได้ เราก็ไปที่ Data Data Tools Data Validation เลือกที่ List ไปที่ตารางนี้ ข้อมูลของเราอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ แล้วคลิกโอเคได้เลย ตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้แล้วนะครับ ว่าเป็น Calendar ก็ได้ จะเป็นปฏิทินปีพุทธศักราชก็ได้ ต่อไปเรามาสร้างประโยคเงื่อนไขขึ้นก่อนนะครับ ว่ากรณีไหนเป็นภาษาไทย กรณีไหนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อสะดวกในการเขียนสูตรของเรา เราใช้ช่องว่างนี้ชั่วคราวก่อนเสร็จแล้วเราก็ใส่สูตร left ของช่องนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ เราต้องการเช็คแค่หนึ่งตัวอักษรว่าอักษรตัวแรกเท่ากับปอปลาหรือเปล่า Copy ตรงนี้ไว้ Ctrl C แล้วก็ Ctrl เอฟ สาม นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อครับ new เลย เราใช้ชื่อ th แล้วกันก็จะได้ตรงนี้แหละนะครับ ว่าถ้าเกิดเราคีย์เป็น th ก็จะหมายถึงว่าเราคีย์ข้อความให้ตรวจสอบว่าทางซ้ายเป็นปอปลาหรือเปล่า ต่อไปเราต้องการให้ตรวจสอบว่าทางด้านซ้ายเป็นตัว C หรือเปล่า ตรงนี้ขึ้นเป็น false นะครับ เราไม่ต้องสนใจ ก็ Ctrl C นะครับ Ctrl เอฟ สาม ตั้งชื่อใหม่ en คืออังกฤษ Ctrl V ว่าเป็น C หรือเปล่า ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ละ ต่อไปเรามาตั้งชื่อประโยคที่จะทำให้เราสามารถเลือกปีเป็นปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราชได้ offset แล้วก็ไปที่ data ตรงนี้กำหนดที่ตรงนี้นะครับ ไว้เป็น reference หลัก แล้วเราก็ให้เลื่อนลงมาหนึ่ง row แล้วก็ตรงคอลัมน์เนี่ยเลื่อนไปกี่คอลัมน์เราก็จะใช้สูตร match มาช่วย match ข้อความตรงนี้ เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ ต้องการเปรียบเทียบข้อมูลของสองเซลล์นี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ให้เหมือนกันทุกประการ ตรงนี้เราก็จะได้คอลัมน์นั้นต่อไปก็คือความสูงของข้อมูลตรงนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราใช้ count A สองคอลัมน์นั้นเท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราใช้คอลัมน์ใดก็ได้ คอลัมน์นี้กดฟังก์ชัน เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ แต่ว่ากรณีนี้มีชื่อคอลัมน์ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบหนึ่งแล้วก็วงเล็บปิดส่วนของ offset ไปเรียบร้อยจะขึ้นเป็น error นะครับ เพราะว่าเป็นชุดข้อมูลไม่เป็นไร เราจะต้องการไปตั้งชื่อเท่านั้นเองนั่น Ctrl C นะครับ แล้วก็ไป Ctrl เอฟ สาม ตั้งชื่อใหม่ครับ อันนี้เป็นชื่อว่า year Ctrl V ลองตรวจสอบดูก็จะมาที่ข้อมูลชุดนี้แหละ กด escape ออกไป ปิดไปก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น calendar กด Ctrl เอฟ สาม มาดูอีกครั้งหนึ่งปีเลื่อนมาตรงที่เราต้องการแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยตามที่เราต้องการ นั้นเราก็เอามาที่เซลล์นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ data data tools data validation เลือกเป็น list แล้วก็ตรงนี้เรากำหนดให้เป็น year ลองทดสอบดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นปีคริสตศักราช เมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นปีปฏิทินแบบนี้ ก็จะกลายเป็นตัวเลือกแบบนี้ เมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลือกแบบนี้ ตามที่เราต้องการนั้นตรงนี้เรา ไม่ต้องใช้แล้วก็ลบทิ้งไป จากนั้นเรามาใส่สูตรเพื่อเปลี่ยนข้อความตรงนี้ แล้วก็ชื่อวันเป็นภาษาอังกฤษเมื่อเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้เราใช้สูตร if เราตั้งชื่อไว้แล้วว่าเป็น th นะครับ ถ้ากรณีเป็นภาษาไทยก็ให้ชื่อชื่อว่าเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ en เราก็ให้ขึ้นว่าเป็น weekend วงเล็บปิดของ if ตัวที่ หนึ่ง และ if ตัวที่ สอง ตรงนี้วันหยุดตามประเพณี เราก็ใช้สูตรเดียวกันก็คือ if th ก็ให้เป็นวันหยุดตามประเพณี if en ก็ให้เป็น traditional holiday นะครับ วงเล็บปิด สอง ครั้ง ถ้ากรณีที่เป็นวันหยุดบริษัท if th วันหยุดบริษัท if en companies holiday ส่วนกรณีวันหยุดพักผ่อนประจำปี สูตรเดียวกันหมดนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น if th if en net working days ตรงนี้เช่นเดียวกัน ก็ตามนี้นะครับ เราลองเลือก ข้อความตรงนี้ดู ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมด ตรงนี้ก็จะกลายเป็นปีพุทธศักราช เมื่อเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ ข้อความเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ตรงนี้กลายเป็นคริสตศักราช ต่อไปเรามาตั้งชื่อชุดข้อมูลของวันหยุดกำหนดชุดข้อมูล ตรงนี้เสร็จแล้วเราล็อก เอ สอง ตัวแรกไว้ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น index ไปที่ชุดข้อมูลเดิม ตรงนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ แล้วก็ count A นะครับ เอฟ สี่ ล็อกไว้ครับวงเล็บปิด เสร็จแล้วเราก็ copy ตรงนี้ไว้นะครับ Ctrl C Ctrl เอฟ สาม ตั้งชื่อใหม่ holiday นะครับ Ctrl V ลองเช็คดูนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าข้อมูลจะไปครอบคลุมชุดข้อมูลที่เป็นวันหยุดทั้งหมดนะครับ โดยไม่ต้องไปสนใจว่าปีไหน เดี๋ยวข้อมูลจะดึงวันที่ที่เราต้องการได้เองในสูตรตรงนี้เราไม่ต้องใช้ละ ต่อไปเราก็มาใส่ชื่อเดือนตรงนี้นะครับ โดยที่เราต้องการให้เป็นตัวเลขที่ใช้ในการคำนวณได้ แล้วก็ลิงก์อยู่กับปีตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราใช้สูตร date value แน่นอนในช่องแรกนี้จะต้องเป็นเดือน หนึ่ง วันที่ หนึ่ง แล้วก็เชื่อมด้วยปีตรงนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ แต่ตอนนี้เป็นปีพุทธศักราชเราต้องลบด้วย ห้าสี่สาม เพื่อให้เป็นคริสตศักราช ตรงนี้ก็จะเป็นเดือนมกราคม จะเห็นว่าเป็นเดือนมกราคมเฉยๆ ทั้งที่จริงๆแล้วข้อมูลเป็นวันที่ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรง short date ก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราต้องการให้ขึ้นเป็นชื่อเดือนเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่ custom แล้วก็กำหนดให้เป็นชื่อเดือนภาษาไทย เมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ เราต้องการให้ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษไปด้วย เราไปที่ conditional formatting แล้วก็ manage rule มีสูตรที่ผมสร้างไว้เดิมอยู่แล้ว เรามาให้ดูตรงนี้ เราไปที่ตรงนี้นะครับกำหนดไว้ว่าเป็นเท่ากับ en ซึ่งเราตั้งชื่อไว้แล้วก็คือหาว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับ แล้วก็ set format เป็น custom แล้วก็ให้เป็นเดือน mm mm ตามนี้นั้นพอเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทย ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วย เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น calendar ภาษาอังกฤษ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยตามที่เราต้องการ โดยที่เราใช้เพียงสูตรสูตรเดียวตรงนี้ อย่างไรก็ดีจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเราเปลี่ยนปีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะผิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแก้ไขตรงนี้โดยใส่สูตรถ้า เป็นภาษาไทยก็ให้ใช้สูตรนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ให้ใช้สูตรนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องลบ ห้าสี่สาม วงเล็บปิด if ตัวที่สอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ และเปลี่ยนตรงนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเดิมไม่มีความผิดพลาดใดๆ ตรงนี้ขึ้นมาเป็น value ถูกไหมครับ เพราะตรงนี้ขึ้นเป็นปี สองพันยี่สิบ แต่เมื่อเราเปลี่ยนเป็น สองห้าหกสาม ก็จะเป็นเดือนมกราคมปกติ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ถูกต้องแล้ว เราจะมาคำนวณว่าจำนวนวันทำงานของในแต่ละเดือนหักวันหยุดสุดสัปดาห์ออกไปหักวันหยุดต่างๆออกไปแล้ว จะมีวันทำงานเท่าไหร่ ใช้สูตร Net Work Day ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้มี สอง สูตร สูตรแรกเนี่ยกำหนดวันหยุดได้แบบเฉพาะวันหยุดทั่วไปเท่านั้น แต่กรณีถ้าเป็น network days international เนี่ยก็จะสามารถที่จะกำหนดวันหยุดสุดสัปดาห์เข้าไปได้ด้วย เรามาดูตรงนี้เพื่อให้เข้าใจสูตรมากขึ้น วันเริ่มต้นคือวันแรกของเดือน วันสิ้นสุดเดือนก็คือ end of month E O month วันที่ หนึ่ง มกราคมเหมือนกัน แล้วก็ให้เป็นของเดือนตัวเขาเองแสดงว่ามีอยู่ ยี่สิบสาม วันทำงาน เพราะว่าหักวันหยุดปกติไปเรียบร้อยแล้ว วันหยุดที่เป็น weekend ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดได้ โดยที่มาตรงนี้ซึ่งเราสร้างรหัสไปแล้วนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชัน เอฟ สี่ ล็อกไว้ ส่วน holiday คือที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือหอวันทำงานก็จะเหลือ ยี่สิบสอง วันทำงาน เพราะว่าหักวันหยุดตามประเพณี ซึ่งอยู่ในตารางตรงนี้ที่เราสร้างไว้ในเดือนมกราคม ก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ออกไป เดือนมกราคมณตอนนี้ก็คือมี ยี่สิบสอง วันทำงานตอนนี้เราก็สามารถที่จะ copy หัวตารางของแต่ละเดือนไปไว้ในตารางแต่ละเดือนได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องมาแก้ชื่อเดือนตรงนี้ ไม่เป็นไร เรา copy ตรงนี้ไปก่อน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนถูกต้องทั้งหมดไป แล้วก็มาสร้างเนื้อปฏิทินกัน ตอนแรกเนี่ยเราต้องการทราบว่าวันที่หนึ่งเป็นวันอะไรในเดือนนั้นๆ เราสามารถใช้การเปรียบเทียบด้วยสูตร weekday weekday เนี่ยจะคืนค่าเป็นเลขที่วัน เรามาดูในสูตรตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้หนึ่งก็จะคืนค่าหนึ่งถึงเจ็ดวันอาทิตย์เป็นหนึ่ง ถ้าสองก็คือวันจันทร์เป็นหนึ่ง ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยเป็น default ตัวแรกตรงนี้ก็คือเป็นสี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือวันพุธ ต้องการทราบว่าคือคอลัมน์แรกนี้หรือเปล่านะครับ เราก็เปรียบเทียบด้วยสูตรเปรียบเทียบกับคอลัมน์ โดยที่เราต้องล็อกตรงนี้ไว้ ถ้าเรา copy ไปทางขวาก็จะนับจำนวนคอลัมน์ให้เรา ฉะนั้นเราใส่สูตร if เข้าไปได้เลยว่า if แบบนี้ถ้าตรงนี้เป็นจริงนะครับ ก็คือ weekday เนี่ยเท่ากับหนึ่งเหมือนกับคอลัมน์แรกตรงนี้นะ เราก็ต้องการให้คืนค่าวันที่ตรงนี้ออกมาแต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นช่องว่างปกติ เราลองดูถ้าเรา copy มาแบบนี้ ตรงนี้เราก็ได้วันที่หนึ่งตามต้องการ เป็นวันที่หนึ่งแบบนี้เพราะว่าเราเซต custom เป็น custom date ก็คือเราต้องการให้แสดงค่าเป็นวันเท่านั้น แต่จริงๆข้อความในนี้จะแสดงวันเดือนปีปกติ แต่ว่าเราต้องการให้เขานับวันต่อไป ไม่งั้นตรงนี้จะเป็นช่องว่าง เพราะฉะนั้นด้านนี้เป็นหนึ่งก็ให้เพิ่มวันไปเลย ก็คือถ้าด้านนี้ไม่ใช่ช่องว่าง นะครับเราก็ใส่สูตร if เข้าไปช่องก่อนหน้านี้ไม่เท่ากับช่องว่างถ้าไม่เท่ากับช่องว่างก็ให้เอาช่องนี้บวกด้วยหนึ่งเข้าไปเลยแต่ถ้าเท่ากับช่องว่างก็ให้มาถามว่าเป็นวันแรกหรือเปล่าแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่วงเล็บปิดใช่ไหมครับตรงนี้จะกลายเป็นสองเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ copy สูตรนี้ย้อนกลับมาได้จนถึงวันจันทร์ตรงนี้เราต้องหาวันแรกให้ได้ก่อนนะครับเมื่อวันอาทิตย์มีค่าแล้วถึงจะเป็นวันจันทร์มาคำนวณว่าเป็นวันที่หนึ่ง สอง สามนับเรียงต่อมาและแน่นอนวันที่ในบรรทัดที่สองก็คือวันนี้มาบวกด้วยหนึ่งสำหรับช่องนี้ก็จะเหมือนกันก็คือวันนี้บวกด้วยหนึ่งบรรทัดนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะ copy ลงมาได้เลยเหลือสองบรรทัดสุดท้ายตรงนี้เนื่องจากว่าในแต่ละเดือนเนี่ยบางครั้งก็สิ้นสุดเดือนในบรรทัดนี้บางครั้งก็สิ้นสุดเดือนในบรรทัดนี้เพราะฉะนั้นสูตรสองบรรทัดนี้ก็จะแตกต่างจากข้างบนเล็กน้อยก็คือ if นะครับตรวจสอบว่าวันสิ้นเดือนของเดือนนี้มากกว่าวันก่อนหน้านี้หรือยังถ้ายังมากกว่าอยู่ถูกไหมครับก็คือวันก่อนหน้ายังไม่สิ้นเดือนก็ต้องเอาวันก่อนหน้านี้บวกเข้าไปอีกหนึ่งวันแต่ถ้ามากกว่าแล้วแปลว่าวันก่อนหน้าเป็นวันสิ้นเดือนแล้วเราก็ให้เป็นช่องว่างเราก็สามารถก๊อปสูตรนี้มาได้แต่ตรงนี้เราเป็นวันก่อนหน้านี้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายอันนี้มาเป็นอันนี้ก็จะเห็นว่าสิ้นสุดวันสิ้นเดือนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างเราก็สามารถที่จะก๊อปบรรทัดนี้ลงมาได้เลยสำหรับสองบรรทัดสุดท้ายเมื่อเดือนเปลี่ยนไปนะครับวันสิ้นเดือนลงมาถึงบรรทัดที่หกก็สามารถที่จะใช้สูตรเดียวกันได้ต่อไปเราจะแสดงการนับจำนวนวันในสัปดาห์สามารถใช้สูตร week num ของตัวที่มีค่าสูงสุดในจำนวนนี้แต่เราจะทราบได้อย่างไรเมื่อจำนวนวันเนี่ยมันมีบ้างไม่มีบ้างหรือถ้าเป็นช่องบรรทัดสุดท้ายนี้ ไม่มีวันอยู่เลย week num ตรงนี้จะ error เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบก่อนตรงนี้นะครับว่าการรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับก็คือไม่มีข้อมูลหรือเปล่าเท่ากับศูนย์หรือไม่ถ้าเท่ากับศูนย์เราก็ให้เป็นช่องว่าง แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ใช้ week num ได้เลยของค่าสูงสุดในจำนวนนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งลงมาถึงสัปดาห์ที่ห้าตามลำดับส่วนตรงนี้ไม่มีข้อมูลก็จะเป็นช่องว่างสำหรับลำดับที่ของสัปดาห์ในแต่ละเดือนก็คือเราเริ่มนับใหม่ในทุกๆเดือนเราก็สามารถในทำได้ในลักษณะเดียวกันเริ่มต้นจากเราตรวจสอบก่อนนะครับว่าในบรรทัดนั้นๆมีข้อมูลอยู่หรือเปล่าว่าเท่ากับศูนย์หรือไม่เท่ากับศูนย์ แน่นอนต้องให้เป็นช่องว่างถ้าไม่เท่าเราก็คือเอา calendar week ก็คือในช่องก่อนหน้านี้ ลบด้วย week number ของวันแรกของเดือนแล้วก็บวกด้วยหนึ่งกลับเข้าไปแต่ถ้าเดี๋ยวเราจะ copy ลงมาข้างล่างเราต้องล็อก ดี สี่ ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ copy ลงมาจะเป็นตามนี้เรามาลอง copy ทั้งหมดนี้ไปที่ตรงนี้นะครับแต่ก่อนจะ copy ไป เนื่องจากว่าตรงนี้เราล็อกเป็น ดี สี่ ไว้ทั้งหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นปลดล็อกออกไปก่อน ในการ copy จะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราทราบว่าบรรทัดแรก กับสองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมีความแตกต่างกันและลิงก์ไปถึงชื่อของตารางของแต่ละเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราลอง Copy ทีละสูตรแบบนี้ดูก่อน เป็นการนับคอลัมน์ตั้งแต่คอลัมน์แรกตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการนำชื่อเดือนข้างบนมา เพื่อให้สูตรตรงนี้ถูกต้องสำหรับสูตรวันจันทร์ก็เช่นกันนะครับ วันจันทร์ก็จะเป็นแบบเดียวกัน จะเห็นว่าอ้างอิงระยะข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นก็ต้องทำลักษณะแบบนี้ จากนั้นถึงจะ Copy แถบนี้ลงแถบได้ สำหรับบรรทัดนี้ไม่มีปัญหา Copy ด้วยได้เลย อันนี้เช่นเดียวกัน Copy ทีละรายการดังนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องเลื่อนข้อมูลชุดนี้ออกมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน จากนั้นถึงจะสามารถที่จะ Copy ลงมาข้างล่างแบบนี้ได้ สำหรับสองช่องนี้ก็ Copy มาได้เลย จากนั้นเราก็ลองก๊อปแบบนี้ก็ได้ ก็มาเลื่อนข้อมูลชุดนี้ ก็ทำแบบนี้เลยไปจนครบทุกตารางสำหรับวันทำงานสุทธิเราอาจจะใช้วิธีการรวมตัวเลขที่เราคำนวณไว้แล้วทั้ง สิบสอง เดือนเข้าด้วยกันตรงๆก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีสูตร Network Day เหมือนเมื่อสักครู่ที่เราทำเข้าไปดูในรายละเอียดนั้นในกรณีทั้งปีเนี่ยก็คือเราต้องการทราบวันแรกก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือ end of month ของเดือนธันวาคม โดยที่ weekend ก็คือรหัสนี้ เอฟ สี่ ส่วน holiday ก็คือ hol ที่เรากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นโดยวิธีนี้ก็จะเห็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มีวันทำงานทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ วันทำงานตามปฏิทินนี้ ตรงช่องสีฟ้านี้เราต้องการให้แสดงรายละเอียดของวันหยุดที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน ด้วยวิธีการดึงข้อมูลที่ไม่ซ้ำเราใช้ count if ของข้อมูลที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ เอฟ สี่ เปรียบเทียบกับข้อมูลในตารางก็คือ holiday เสร็จแล้วเราก็มาบวกกับปีของ holiday นี่ไม่เท่ากับปีที่เรากำลังสนใจนี้อยู่ ซึ่งเนื่องจากมีการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ เราก็ต้องใส่วงเล็บปิดเอาไว้ครับ แล้วก็บวกกับมันของ holiday เนี่ยก็ต้องไม่เท่ากับมันของเดือนที่เรากำลังสนใจอยู่ อันนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลที่เราจะได้สำหรับการดึงข้อมูลออกมานะครับ จะนำข้อมูลนี้ไปใช้กับ match โดยที่เราไม่ต้องการกด Ctrl Shift Enter เพราะฉะนั้นเราจะใส่ index เข้าไปช่วยปิดเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะ match ชุดข้อมูลนี้กับศูนย์โดยที่ให้เหมือนกันทุกประการ เราก็จะได้ว่าเป็นบรรทัดที่ สาม ที่ข้อมูลที่เราต้องการ เราใช้ index ของข้อมูลชุด holiday โดยให้ match ข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็นวันที่ หนึ่ง ถ้าเรา copy ลงมาแน่นอนจะต้องเป็น เอ็น เอ เพราะว่าในเดือนมกราคมนี้มีเฉพาะวันที่ หนึ่ง วันเดียวที่เป็นวันหยุด เราลองเปลี่ยนปีดูเป็นปี หกสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง ถ้าเราเป็นปี หกสิบสอง ก็จะมีวันที่ หนึ่ง วันเดียวนะครับ เป็นปี หกสิบสาม ก็จะมีวันที่ หนึ่ง วันเดียว เราไม่ต้องการให้มี เอ็น เอ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ if เอ็น เอ ต้องเข้าไปทั้งหมด ถ้าเป็น เอ็น เอ ก็ให้ขึ้นเป็นช่องว่าง เราก็จะสามารถที่จะ copy ตรงนี้ลงมาได้ทั้งหมด ก็สามารถที่จะ copy สูตรนี้ไปใช้ตรงนี้ได้ แต่เรามีการล็อกเซลล์ไว้ต้องขยับชุดข้อมูลตรงนี้ออกมา ก็จะมีรายการขึ้นมาว่าเป็นวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่เป็นวันหยุด เห็นไหมครับ สิบ กุมภาพันธ์เป็นวันหยุดชดเชย นั้นวิธีการ copy ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องก็ไปทีละเซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนสูตรให้ถูกต้องก่อน เมื่อสูตรถูกต้องแล้วถึงจะ copy ลงมาทั้งหมดแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ ต่อไปในทุกเซลล์เราต้องการให้แสดงรายละเอียดของวันหยุดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ VLOOKUP วันนี้โดยที่ไปที่ table สามช่องนี้ กรณีนี้คือต้องการคอลัมน์ที่สองโดยเปรียบเทียบเหมือนกันทุกประการ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ เราต้องการให้ตรงนี้ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษด้วย เรา copy ตรงนี้ไว้ก่อน เรารู้ว่ากรณีนี้คือภาษาไทย เพราะฉะนั้น if th นั้นถ้า if en ก็คือแบบนี้ แต่เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่สาม ก็วงเล็บปิดนั้นถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษและเป็นปี สองพันยี่สิบ เราก็จะเป็นลักษณะที่เราต้องการ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ copy ตรงนี้ลงมาได้ทั้งหมด และขึ้นเป็น if na ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ if na คล่อมไว้เหมือนกัน หรือเราสามารถที่จะใช้สูตรที่เชื่อมโยงกันว่า if บนทางด้านซ้ายนี้เท่ากับช่องว่างก็ให้เป็นช่องว่าง แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้คำนวณมาแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะ copy ข้อมูลชุดนี้ลงมาได้เลย ดังนี้ ต่อไปเราต้องการจะให้สีที่เรากำหนดตรงนี้มาปรากฏบนตารางปฏิทินนี้ เราสามารถทำได้โดยใช้เครื่องมือ conditional formatting เราลองมาดูที่ว่างๆตรงนี้นะครับผมจะลองเขียนสูตรให้ดู network day ให้เปรียบเทียบกับตัวเขาเอง โดยที่เราบอกว่าวันหยุด weekend ก็คือรหัสนี้ วันที่เราเลือกคือ ดี เจ็ด วันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ตามที่เราใส่รหัสไว้ ถ้าเราลองเปลี่ยนมันก็จะขึ้นมาเป็นศูนย์ก็คือไม่มีวันทำงาน แต่ถ้าลองลองเปลี่ยนมาเป็นวันนี้จะขึ้นเป็นหนึ่งก็คือมีหนึ่งวันทำงาน ถ้าเปลี่ยนเป็นวันนี้ ก็จะ error แต่ว่าในกรณีของเครื่องมือ conditional formatting เขาสนใจเพียงว่าเป็นจริงหรือเท็จเท่านั้นดังนั้นถ้าเขาเป็นข้อมูลเป็นจริงเขาก็จะให้ format ตามที่เราต้องการออกมา แต่กรณีนี้เราบอกเราต้องการให้มีวันหยุดเป็นจริงก็คือเป็นหนึ่งกลับมาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเราต้องการให้ตรงนี้ไม่ใช่ศูนย์ให้ขึ้นเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เป็น not เป็น negative ซ้อนไปเราเลือกไว้เป็น ดี เจ็ด แบบนี้นะครับเขาก็จะขึ้นเป็น true เมื่อมาตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น false พอเราย้ายไปที่วันที่ไม่มีข้อมูลก็จะขึ้นเป็น error เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เป็น true ก็จะขึ้นเป็นเป็น true แบบนี้ conditional formatting ก็จะแสดงผลตามที่เราต้องการ เราสามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็สั่งไว้ใน conditional format เราสามารถที่กับสูตรนี้ได้เลย เลือกพื้นที่นี้ไว้ไปที่ conditional formatting นะครับ เลือกสูตรใหม่ตรงนี้กำหนด format เลยว่าสูตรเราต้องการเป็นแบบนี้ โดยที่ format ให้เป็นตัวฟอนต์นะครับ เป็นแบบหนาสีเขียวเข้ม fill นะครับตัวสีอ่อนแบบนี้ก็จะได้ลักษณะการกำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์เป็นแบบนี้ตามที่เราต้องการ วันหยุดบริษัท วันหยุดตามประเพณี และวันหยุดพักผ่อนประจำปีเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ไปดูข้อมูลจากชุดนี้มาเปรียบเทียบกับวันของเขาเอง เราใช้สูตร sum if โดยที่ sum range ที่เราต้องการคือแถวนี้ทั้งแถว criteria range criteria เราก็คือวันที่เราสนใจในคอลัมน์นั้นๆ range ที่สองที่เราสนใจช่องรหัสตรงนี้เป็นวันหยุดตามประเพณี ก็คือรหัสตัว T ตรงนี้นะครับกด เอฟ สี่ ล็อกไว้ คือเราต้องการตรวจสอบว่าเซลล์นั้นๆเนี่ยตรงกันหรือไม่ อย่างกรณีนี้คือคือจะเป็น false ก็คือไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดตามประเพณี เราลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยนวันมาเป็นแบบนี้ก็คือวันที่หนึ่งซึ่งเราทราบว่าคือวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะขึ้นเป็น true เมื่อย้ายไปวันอื่น วันนี้ไปใส่สูตรเริ่มต้นจะขึ้นเป็น false ก็จะไม่แสดงเครื่องหมายตามที่เราต้องการ จะ copy สูตรนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาระบายสีพื้นบริเวณที่เราต้องการให้เกิด conditional formatting นะครับ new rules copy สูตรนี้ลงไป ไป format ครับ ให้เป็นตัวหนา แล้วสีฟอนต์ต้องการเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็สีพื้นต้องการให้เป็นสีนี้ เราก็จะได้วันหยุดตามประเพณีขึ้นมาตามที่เราต้องการสำหรับเป็นวันหยุดประเภทอื่น ก็คือวันหยุดบริษัทกับวันหยุดพักผ่อนประจำปี ก็เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะย้ายสูตรนี้ไป ตรงนี้เราไม่ใช้ละ เราลองดูว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ สมมุติว่าเราไปกำหนดวันวันหยุดเพิ่มเติม วันที่สองเราให้เป็นวันหยุดบริษัทนะครับ แล้ววันที่สามเราจะเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปี วันที่สองปีสองพันยี่สิบ วันที่สามปีสองพันยี่สิบ ตรงนี้เราให้เป็นวันหยุดบริษัท แล้วตรงนี้เป็นวันหยุดประจำปีนั้นตรงนี้ก็คือ Company Holiday ตรงนี้คือ vacation ตัวย่อตรงนี้เราเป็น V ตรงนี้เป็น C copy ตรงนี้มาเลยรหัสเดียวกัน โอเค เราลองมาดูครับ ก็จะขึ้นมาแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนเป็นปีปฏิทินแบบซึ่งยังไม่มีการกำหนดวันหยุดบริษัทหรือวันหยุดพักผ่อนประจำปีก็จะไม่ขึ้นมา โดยวิธีนี้เราก็สามารถที่จะ copy conditional format เหล่านี้นะครับ ไปไว้ในปฏิทินอื่นๆได้เลยทำได้ดังนี้ครับ เราไปที่ conditional format manage rule ดูทีละรายการเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมันครอบคลุมเฉพาะพื้นที่ที่เรากำหนดตรงนี้ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อน เราเลือกพื้นที่ที่หนึ่งคือตรงนี้ กด Ctrl ไว้นะครับ พื้นที่ที่สอง พื้นที่ที่สาม ก็ apply ได้เลยครับ สามารถที่จะ copy ตรงนี้ทั้งหมดมาไว้ในแต่ละ condition format ที่เราเซตไว้ ตอนนี้ก็จะเป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการกำหนดทั้งหมด สมมุติเรามาลอง สิบสอง ตุลาเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปีสักวันหนึ่ง สิบสอง สองศูนย์ แบบนี้นะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปีเพิ่มอีกวันหนึ่ง ก็จะปรากฏตรงนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเราแปลงตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบเดียวกัน ข้อมูลตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ vacation ตรงนี้ขึ้นมาด้วย company holiday ตรงนี้ขึ้นมาให้ด้วย ของเดือนตุลาที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้ ก็จะมีวันหยุด สาม วัน เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดตามประเพณี สอง วัน แล้วก็เป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปี หนึ่ง วัน แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนกลับมา ตรงนี้พอเปลี่ยนกลับมาเนี่ย ข้อมูลยังอ่านเป็น สองพันยี่สิบ อยู่ถึงได้เกิด error ขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลทุกอย่างก็จะเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูในภาพใหญ่กันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สังเกตว่าเมื่อกี้เราเติมวันหยุดเข้าไป วันหยุดรวมก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่ต้องแข่งกับใคร เก่งกว่าตัวเองเมื่อวานก็พอ ขอบคุณและสวัสดีครับ